สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีเทคนิคในการตัดภาพพื้นหลังนะครับออกนะเท่ๆสวยๆให้เหลือแต่รูปเรานะครับ ภาพพื้นหลังเป็นแบบไหนอธิบายอีกทีก็แล้วกันนะครับภาพพื้นหลังก็คือแบบนี้นะครับนี่ภาพน้ำตกแบบนี้นี่เราต้องการให้เห็นแต่รูปเรารูปเดียวเราจะต้องการตัดรอบๆนี้ออกนะครับนะเทคนิคง่ายๆเลย วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับนี่โอเคนี่เข้าไปที่ Google Chrome นะครับเข้าไปที่ Google Chrome เสร็จแล้วคุณผู้ชมพิมพ์ตรงนี้เลยครับพิมพ์คำว่านะครับ BG นะเป็นภาษาอังกฤษนะครับตัวเล็ก BG BG remove นะครับนี่พิมพ์แล้วมันก็ขึ้นมาเลยนะครับพิมพ์ไม่ต้องเต็มก็ได้นะแตะเข้าไปตรงนี้เลย BG remove นะครับแตะเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขานะครับ www.remove.bg ตัวนี้นะครับแตะเข้าไปเลย แตะเข้าไปง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมง่ายมากๆเลยจะบอกให้เลยนะครับอัปโหลดรูปภาพของคุณครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมอัปโหลดรูปภาพอะไรก็ได้ที่นะครับมันมี background หลังนะครับนี่เลยผมอัปโหลดแบบหลายคนเลยคุณผู้ชมครับรูปครอบครัวผมเลยแตะไปเลยครับแตะเข้าไปแล้วไปกดเสร็จสิ้นตรงมุมขวาโทรศัพท์ของคุณผู้ชมนะครับกดเสร็จสิ้นหรือบางเครื่องเป็นเครื่องหมายถูกนะครับคุณผู้ชมแตะเข้าไปเลยครับแตะแล้วรอแป๊บเดียวครับรอกำลังอัปโหลดอยู่นะครับคุณผู้ชม รอดูนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมนี่ไม่มี background ไม่มีอะไรแล้วมีแต่รูปนะครับครอบครัวผมนั่นเองแล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดรูปนี้เก็บไว้ใช้ได้เลยนั่นเองนะครับกดดาวน์โหลดเลยนะครับนี่เขาบอกว่า ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยเปิดครับ นี่ครับนี่ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับตัด background หลังออกเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมที่มีผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้มีความสามารถในการตัดต่ออยู่แล้วนะครับนำไปใช้กับแอปตัดต่อของคุณผู้ชมได้เลยครับสะดวกสบายมากครับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชม
ก็โอเคอย่าลืม
เอาเป็นว่าตอนแรกผมกะว่าจะทำคลิปสั้นๆนะครับเอาแค่ตัดภาพพื้นหลังออกอย่างเดียวนะครับแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับเรามาบอกวิธีการนะครับในการทำรูปภาพแบบนี้นะครับ รูปบ้านนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับตัวหนังสือก็อีกส่วนหนึ่งแล้วก็รูปนะครับครอบครัวผมก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น ทุกรูปนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับมีแต่รูปบ้านนะครับนะรูปครอบครัวผมเอามาใส่ใหม่รูปสวัสดีตอนเช้าผมเขียนเอานะครับวันนี้ก็มาแนะนำวิธีนะครับที่จะ ตกแต่งเขียนตัวหนังสือรูปภาพนะครับต่อเนื่องกับการตัดภาพพื้นหลังนะครับว่าตัดภาพพื้นหลังแล้วนำมาใช้อะไรได้นั่นเองนะครับในยามว่างๆนะครับที่หลายๆคนไม่ได้เข้าสวนหลายๆคนอยู่บ้านเฉยๆหรือว่าหลายๆคนต้องการที่จะตัดต่อรูปภาพเป็นนั่นเองนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับที่หน้าจอปกตินะครับคุณผู้ชมหน้าจอปกตินะครับคุณผู้ชมเข้าไปที่นะครับถ้าคุณผู้ชมยังไม่มีแอปPixel Lab นะครับคุณผู้ชมไปโหลดที่ผมใช้ Android นะครับเครื่อง vivo อยู่นะครับนะ Android ก็คือทุกระบบนั่นแหละนะครับทุกยี่ห้อนะครับเข้าได้เลย Play Store ครับกดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไป Play Store คุณผู้ชมนะครับทุกท่านนะพิมพ์ตรงนี้นะครับพิมพ์ตรงนี้เขียนนะครับนะเขียนเลยนะครับ P X เดี๋ยวนะครับผมก็จะไม่ค่อยถนัดพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ P X P I X นะครับ P I X E นะครับ Double L L 2 ตัวแล้วก็ A แล้วก็ B นะครับแล้วก็กด search ตรงนี้เลยนะครับ search หาตรงนี้เลยปุ่มตรงนี้เลย search หาครับ search หานี่ครับเป็นตัวสีฟ้าตัวนี้ Pixel Lab นะครับเทคนี่นะครับแตะเข้าไปเลยครับคุณผู้ชมนี่นะครับอันนี้ผมโหลดแล้วมันก็จะขึ้นว่าเปิดนะครับถ้า ทุกท่านยังไม่ได้โหลดนะครับก็จะมันจะเขียนคำว่าติดตั้งคุณผู้ชมก็ติดตั้งเข้าไปเลยนะครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับติดตั้งเสร็จแล้วเนาะออกมาครับออกมาหน้าจอปกติติดตั้งแล้วหน้าจอของแอปจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกท่านนะครับนี่จะเป็นแบบนี้ Pixel Lab นะครับมีตัว P นะครับอยู่หลังมีภาพพื้นหลังเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับก็แตะเข้าไปเลย โอเค นะครับถ้าทุกท่านนะครับแตะเข้ามาในครั้งแรกนะเขาจะขึ้นนะครับเป็น กรอบสี่เหลี่ยมนะครับเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเขียนว่านะครับ จะอนุญาตให้เราเข้าถึงรูปภาพของคุณไหมนะครับเพราะเราตัดต่อรูปภาพเราก็ต้องอนุญาตนะครับกดอนุญาตกดอนุญาตเข้าไปแล้วก็คุณผู้ชมก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้นั่นเองนะครับนะเปิด Pixel Lab เข้ามาก็จะอยู่ที่หน้านี้นั่นเองนะครับพออยู่หน้านี้นะครับเห็น New Tag ตรงนี้นะครับแตะไปแตะหนึ่งทีนะครับแตะหนึ่งทีแล้วสังเกตนะครับนี่มีรูปถังขยะอยู่มุมซ้ายตรงนี้กดครับ กดแล้วก็เขาถามว่าจะลบไหมลบเลยครับนี่นะครับให้เหลือจอเปล่าๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เหลือหน้าจอเปล่าๆแบบนี้คุณผู้ชมนิดเดียวนะครับไปที่จุด ไข่ปลา3จุดตรงนี้นะครับแตะเลยนะครับแตะเลยแตะเลยแล้วหาถ้านะครับ1 2 3 4 5ที่เขียนคำว่า image size นับจากข้างบนนะครับ1 2 3 4 5นี่ครับที่เขาเขียนว่า image size ตัวนี้นะครับนี่นะครับแตะเข้าไปเลยนะครับแตะเข้าไปนะครับ เรามาปรับตรงนี้ครับปรับตรงนี้ที่เดียวนะครับตรงนี้ไม่ต้องปรับนะครับตรงนี้ไม่ต้องปรับปรับตรงนี้นะปรับก็พิมพ์เหมือนตัวเลขตัวหนังสือทั่วๆไปเลยครับลบออกก่อน แล้วพิมพ์ 960 นะครับ เสร็จแล้วกดตกลงครับ กดตกลงโอเค ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วนั่นเองนะครับอ่ะโอเค คราวนี้จะไปเอารูปเข้ามานะครับ รูปเข้ามานี่กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ กดเครื่องหมายบวกเลย โอเค แล้วก็กดนะครับ 1 2 3 4 5 บรรทัดที่ 5 เหมือนกันนะครับ From Gallery นะครับกดเข้าไปเลยครับ คราวนี้คุณผู้ชมแล้วก็ทุกๆท่านนะครับ ก็เลือกรูปนะครับที่ คุณผู้ชมเก็บเอาไว้นะครับ อยู่ในกล้องอยู่ในอัลบั้มอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เลือกเลย เดี๋ยวผมดูรูปผมก่อนนะครับ ของผมโหลดมาจาก Facebook นะ โอเค รูปบ้านอยู่นี่นะครับ โอเค นี่ครับ ได้เรียบร้อยแล้ว พอโหลดมาได้เรียบร้อย กดเครื่องหมายถูกนะครับ กดเครื่องหมายถูกยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ กดเครื่องหมายถูกตรงมุมขวาด้านล่างนะครับ กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะกดติ๊กหนึ่งทีโอเค หลายคนเห็นเอ๊ะทำไมไม่เต็มจอนะครับทำไมมันไม่เต็มจอ เห็นวงกลมใหญ่ๆตรงนี้ไหมครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เล็กๆนะครับ เล็กๆอย่าเพิ่งไปดึงนะครับ ใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมใช้นิ้วชี้กดแช่ไว้เลยครับ กดแช่ไว้เลยยังครับ กดแช่นะครับ กดแช่แล้วคุณผู้ชมดึงครับ ค่อยๆดึงครับ กดแช่ไว้นะครับ กดหน้าจอไว้นะ แล้วก็ดึงดึงครับ ดึงให้พอดีครับ นี่โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ รูปบ้านเราก็ได้แล้วนะครับ พอได้รูปบ้านแล้วนะครับ คุณผู้ชมมาดูตรงนี้นะครับ นี่เป็นรูปเหมือนเล่มหนังสือตรงนี้เขาเรียก player นะครับนะคุณผู้ชมกดไปหนึ่งที กดไปหนึ่งทีทำไงครับ นี่นะครับ เราจะเห็นรูปบ้านที่เราโหลดมา มีลูกกุญแจอยู่นะครับ ให้คุณผู้ชมแตะไปที่ลูกกุญแจหนึ่งทีครับ นี่ลูกกุญแจที่สีเทาๆจะขึ้นเป็นสี แดงแล้วนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็ไปแตะนะครับ รูปเหมือนเล่มหนังสืออีกหนึ่งครั้งครับเนี่ยก็จะหายไปนั่นเองนะครับ ถามว่าไปแตะตรงลูกกุญแจทำไม แตะไว้เพื่อไม่ให้รูปบ้านขยับนะครับ เวลาเราทำ อย่างอื่นนะครับ รูปภาพบ้านเนี่ยมันจะอยู่กับที่จะไม่ขยับไปไหนนี่นะจะเห็นไหมฮะจะเห็นไหมครับมันจะไม่ขยับไปไหนเลย แต่ ถ้าเราไม่แตะนะครับ ผมจะคืนค่าก่อนนะครับ ถ้าเราไม่แตะนะครับ เห็นไหมครับ รูปบ้านจะขยับไปทั่วเลย แล้วทำให้เราทำงานยากนะครับ นี่นะครับนี่โอเค นี่คือเหตุผลครับ เพราะฉะนั้นมาแตะตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่ลูกกุญแจไว้ซะ นี่นะครับ แล้วก็แตะอีกทีนี่นะครับ โอเค คราวนี้เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราเข้าไปนะครับ เราจะอยากจะเอาตัวเราเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ เราจะทำไงครับคุณผู้ชม เข้าไปที่หาค้นหารูปเช่นเดิม กดเครื่องหมายบวกมุมซ้ายด้านบนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะแตะบวกครับบรรทัดที่5 From Gallery เหมือนเดิมครับ ที่เก็บรูปเรานั่นเองนะครับ เราก็หาเลยที่เราเก็บไว้ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน โดยมากจะอยู่ในภาพรวมนะครับ แต่อันนี้ผมสร้างเป็นอัลบั้มไว้มันจึงเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้สร้างอัลบั้มไว้ โดยมากก็จะอยู่ในคาเมลคือรูปภาพนะครับ ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้นะครับ นี่นะฮะโดยมากก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมสร้างอัลบั้มไว้ตรงนี้ยังไม่ต้องเรียนรู้ครับ เดี๋ยวมันจะงง เอาเป็นว่าคุณผู้ชมเก็บไว้ตรงไหนนะครับ ก็ทำตรงนั้นได้เลยนะครับ โอเค มาดูครับ ผมเก็บไว้ตรงนี้รูปภาพที่ผมทำเอาไว้นี่นะครับ นี่นะที่ผมทำเอาไว้ที่ผมสอนไว้ตอนแรกนะครับ ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วผมก็แตะไปหนึ่งทีนะเอาใหม่นะครับเอาใหม่นะโอเค เดี๋ยวงงนะครับ โอเคนะเอาใหม่เอาใหม่ เผื่อหลายๆท่านจะได้ทำตามได้นะครับ โอเค นี่นะครับคุณผู้ชมกดเครื่องหมายบวกนะบรรทัดที่5ครับ From Gallery กดไปหารูปภาพที่เราทำไว้นี่นะครับแต่แล้วก็ ติ๊กที่รูปภาพได้เลยนะครับ ติ๊กเลยนี่มันก็จะกระโดดมาหน้านี้เลยนะครับ เช่นเดิมครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปทำอะไร กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ กดเครื่องหมายถูกมุมขวาด้านล่างนี่นะครับ กดเครื่องหมายถูกได้เลยนะครับ กดเรียบร้อยแล้วมาแล้วครับ รูปภาพตรงนี้นะครับ รูปภาพตรงนี้ สังเกตนะครับ ตรงมุมขวาด้านล่างของรูปภาพที่เราโหลดมาเนี่ยนะครับ เป็นวงกลมใหญ่ๆเนี่ยสามารถยืดทำให้เล็กให้ใหญ่ไหมฮะคุณผู้ชมกดแช่ไว้ที่วงกลมใหญ่ๆตรงนี้นะครับ เอานิ้วชี้กดแช่ไว้ที่โทรศัพท์เลยนะครับ หน้าจอโทรศัพท์กดแช่ไว้นะครับ แล้วก็ดันไปดันมานะครับ ต้องกดแช่ไว้นะครับ ต้องกดแช่ไว้ นี่ดันไปดันมา โอเค แล้วก็ถ้าอยากจะเลื่อนรูปภาพ ก็ให้กดแช่ตรงกลางๆของรูปภาพนะครับ ตรงไหนก็ได้มุมไหนก็ได้นั่นแหละ แต่ให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ กดแช่นะครับ กดแช่เหมือนสักครู่นี้เลย กดแช่ครับ กดแช่ เอานิ้วชี้กดแช่แล้วเลื่อนไป จะไปไว้ตรงไหนครับ ไปอยู่บนหลังคาไหม หรืออยู่บนต้นไม้ หรืออยู่ตรงนี้ แต่ว่าผมเอามาวางไว้ตรงนี้นะ ถ้ารูปมันใหญ่ไปก็ดันขึ้นไปอีกข้างบนก่อน แล้วก็มาเอานิ้วชี้มาแตะตรงวงกลมใหญ่นี้ กดแช่ไว้นะครับ แล้วก็ดันให้มันเล็กลงนิดนึง ตามที่ผมสอนไป โอเค แล้วปล่อยมือ ปล่อยนิ้ว พอปล่อยนิ้วเสร็จแตะใหม่ในกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็เลื่อนรูปภาพครับ โอเค ดูว่าเหมาะสมไหมโอเค คุณผู้ชมว่าไงครับ เหมาะสมเหมือนว่าเรานั่งเล่นกันอยู่นั่งปิกนิกกันอยู่หน้าบ้านแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากให้รูปนี้เลื่อนนะครับ คุณผู้ชมก็แน่นอนครับ ไปแตะที่ layer รูปหนังสือตัวนี้นะครับ แล้วก็ล็อกกุญแจไว้ซะ นี่นะครับถ้าคุณผู้ชมไม่ล็อกเดี๋ยวผมจะให้ดูถ้าคุณผู้ชมไม่ล็อกนะครับมันก็เกิดปัญหาว่ารูปมันจะเลื่อนไปเลื่อนมานั่นเองนะครับง่ายๆเลย โอเคคุณผู้ชมก็ล็อกตรงนี้ครับแตะเข้าไป1ครั้งแล้วก็แตะที่ลูกกุญแจให้เป็นสีแดงนะครับถ้าคุณผู้ชมชำนาญแล้วอยากจะคืนค่าตรงนี้อยากจะให้ตรงนี้ หลบไปก็มาแตะอีกทีที่รูปหนังสือตัวนี้โอเคนี่นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมชำนาญแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องแตะก็ได้ไม่ต้องใส่ลูกกุญแจก็ได้ผมไม่ได้ใส่นะครับทุกวันนี้คือเราทำจนคล่องแล้วนั่นเองนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมยังไม่คล่องเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ ทุกท่านนะครับได้ล็อกลูกกุญแจไว้นั่นเองนะครับ โอเคคราวนี้ มันก็ยังเหมือน ยังขาดอะไรไปอย่างนะครับก็หมายถึงตัวหนังสือนะครับที่จะบอกนะครับถึงกิจกรรมต่างๆหรือ บอกถึงรูปนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆในรูปของเรานั่นเองนะโอเคตัวหนังสือทำไงนะครับ มาดูด้านล่างครับเมนูด้านล่างนี้นะครับคุณผู้ชมที่มีคำว่าตัว A อยู่นี่นะครับมีตัว A มีหกเหลี่ยมมีรูปนู้นรูปนี้ ให้คุณผู้ชมแตะไปที่ตัว A ครับแตะไปที่ตัว A 1ครั้งโอเคนี่นะครับพอแตะไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายบวกครับคุณผู้ชม นี่นะครับพอกดเครื่องหมายบวกเสร็จแล้วคุณผู้ชมเข้าที่นี่รูปดินสอตัวนี้ครับแตะเข้าไป1ครั้งน่านมาแล้วนะครับคราวนี้คุณผู้ชมจะพิมพ์อะไรลบตัวหนังสือเข้าออกได้เลยนะครับลบออกก่อนแล้วคุณผู้ชมจะพิมพ์คำว่าอะไรดีนะครับลบตัวหนังสือเข้าออกก่อนนะฮะผม พิมพ์ตามปกตินะครับตามแล้วแต่แป้นโทรศัพท์ของใครนะครับสวัสดีตอนเช้าแล้วกันเนาะ สวัสดีตอนเช้าแล้วเมื่อพิมพ์เสร็จได้ตัวหนังสือที่ต้องการกดโอเคครับ ตัวหนังสือมาแล้วนะครับสวัสดีตอนเช้าแต่ เนื่องจากว่าตัวหนังสือเป็นสีขาวไม่ตัดกับนะครับเป็นสีเดียวกับพื้นหลังของเรามันมองไม่เห็นนะครับเราจะเลือกสีก็มาแท็บเมนูด้านล่างนะครับแล้วคุณผู้ชมสังเกตนะครับให้ตัวเมนูสีฟ้านะครับสีฟ้ามันขึ้นที่ตัว A ไว้นะครับขึ้นที่ตัวนี้ไม่ได้นะครับแก้ไขไม่ได้นะครับแก้ไขตัวหนังสือไม่ได้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเมนูอื่นผมค่อยมาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันเนาะนะครับเอาเป็นว่าให้สีฟ้าอยู่ที่ตัว A แล้วกันนะ โอเคเมื่อสีฟ้าอยู่ที่ตัว A เลื่อนแถบครับนี่ตัวนี้มันจะเลื่อนเอานิ้วชี้ไปแตะตรงไหนก็ได้แล้วเลื่อนไปเลื่อนมาครับเห็นไหมฮะเลื่อนได้นะครับเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปเรื่อยๆจนมาถึงรูปที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนี่แหละรูปนี้แหละนี่นะครับนะฮะที่เขียน color นะครับแปลว่าสีนั่นเองแตะเข้าไปเลยครับ แตะเข้าไปนี่นะครับคุณผู้ชมจะเห็นไหมครับ นี่สีแดงสีนุ่นแล้วเลื่อนได้นะครับแถบนี้จะเลื่อนหาสีได้นะครับนี่แถบนี้จะเลื่อนหาสีได้นะครับนี่สีม่วงโอเคผมเอาสีม่วงเลย นี่นะครับสีม่วงนะครับมาแล้วนั่นเองนะครับแต่ เป็นสีม่วงก็ยังไม่ชัดนะครับเป็นสีม่วงก็ยังไม่ชัดต้องทำไงกดเครื่องหมายถูกนะครับเมื่อเราเลือกสีม่วงแล้วกดเครื่องหมายถูกเลยครับโอเคเราจะทำยังไงนะครับเราต้องใส่ขอบตัวหนังสือเพื่อเพิ่มความชัดของตัวหนังสือใส่ยังไงครับแน่นอนครับดูที่สีฟ้าต้องอยู่ที่ตัว A นะครับแล้วก็เรามาเลื่อนแถบตรงนี้นะครับเลื่อนหาวงกลมนะครับที่เขียนคำว่าสโตกครับวงกลมขาวๆนี่นะครับคุณผู้ชมเขียนคำว่าสโตกนะครับนี่ตรงนี้เลยครับแตะเข้าไปครับคุณผู้ชม แตะเข้าไปเสร็จแล้วนี่นะครับคุณผู้ชมกดตรงนี้เปิดนะครับตอนนี้มันปิดอยู่นะครับเลยเป็นสีขาวๆแบบนี้คุณผู้ชมแตะเลยครับ นะพอแตะเข้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับ นี่เลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับนี่มันเลื่อนได้นะครับเลื่อนขึ้นนิดนึงนี่นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตนะครับที่ตัวหนังสือนะครับแล้วก็สังเกตที่แถบตรงนี้นะครับมันจะเร่งสีได้นะครับดูนะครับ นี่มันเริ่มชัดขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับถ้า นะครับ พื้นตอนที่มันให้มาตอนแรกจะเป็นสีดำเราเปลี่ยนสีได้ครับเปลี่ยนพื้นหลังเป็นแดงแดงไม่ชัดนะครับขาวนี่นะครับถ้าเป็นสีขาวโอเคเลยชัดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมอยากเปลี่ยนสีพื้นหลังก็เปลี่ยนไปนี่นะครับสีนี้ก็เย็นตาดีครับหรือจะเป็นสีนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะเป็นสีเขียวนี่นะครับนะคุณผู้ชมไม่งงนะครับหรือจะสีเหลืองสีเหลืองก็ได้เช่นเดียวกันนะโอเคงั้นเอาผมเอาสีเหลืองกันแล้วกันนะครับพอได้แล้วให้กดเครื่องหมายถูกไปครับ นี่ครับคุณผู้ชมกลับมาทำใหม่ได้นะกลับมาทำใหม่ได้นะครับผมแค่แนะนำให้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวจนเกินไปและวิธีการขยายตัวหนังสือทำไงครับเช่นเดิมครับคุณผู้ชมเหมือนรูปภาพเลย นะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับเดี๋ยวดูนี่ เห็นไหมครับคุณผู้ชมแตะตรงกลางที่ให้ขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะครับให้ขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมก่อนถ้าเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมจะแก้ไขไม่ได้นะครับต้องแตะไปหนึ่งทีที่ตัวหนังสือที่เราพิมพ์นะครับแตะหนึ่งครั้งให้ขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ถึงจะแก้ไขได้นะครับเห็นไหมฮะวงกลมเนี่ยวงกลมตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมเอานิ้วชี้ไปกดแช่เลยกดแช่แล้วเลื่อนครับเหมือนรูปภาพเลยเหมือนรูปภาพเดะเลยครับคุณผู้ชมนี่จะเอาใหญ่เอาเล็กขนาดไหนนี่คือการขยายตัวหนังสืออีกง่ายๆเร็วๆนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมจะขยายแบบค่อยๆขยายไม่ถนัดนะครับคุณผู้ชมก็เข้ามาที่แท็บนี้นะครับอย่าลืมจะแก้ไขตัวหนังสือต้องให้สีขึ้นสีฟ้าที่ตัว A ก่อนนะครับแท็บนี้คุณผู้ชมเลื่อนเลย เห็นไหมครับคุณผู้ชมเห็นตัว T 2ตัวไหมครับมันจะเขียนคำว่าไซส์ของตัวหนังสือนั่นเองแตะเข้าไปหนึ่งครั้งครับนี่ครับคุณผู้ชมจะค่อยๆเลื่อนตัวนี้ได้นี่นะครับคุณผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมครับนี่ครับอย่าลืมนะครับทุกครั้งต้องให้กรอบขึ้นสี่เหลี่ยมขาวๆแบบนี้นะครับนี่นะครับให้มันขึ้นสี่เหลี่ยมขาวๆแบบนี้ทุกครั้งนะครับถึงจะทำได้นะโอเคไม่งงนะ โอเคนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งหรือ กดเครื่องหมายถูกกะนี่ถ้าผมจะทำตรงนี้มันจะเร็วนะครับแล้วถ้าอยากให้ตัวหนังสือเอียงทำไงนี่ครับเห็นรูปครึ่งวงกลมตรงนี้ไหมครับตรงกลางตัวหนังสือตรงนี้ไหมครับรูปครึ่งวงกลมเป็นสีขาวๆนี่ครับคุณผู้ชมเอานิ้วกดเข้าไปแช่ไว้เลยนะครับนิ้วชี้กดแช่ไว้แล้วก็หมุนตามใจตัวเองเลยว่าจะให้ไปอยู่ตรงไหนดี โอเคลองดูนะครับ นี่ครับโอเค เราได้สวัสดีตอนเช้าแล้วนะครับหลังจากที่เป็นรูปบ้านเฉยๆนะครับตอนนี้เราได้เป็นสวัสดีตอนเช้าแล้วนั่นเองนะครับ หลังจากได้รูปภาพแบบนี้แล้วเราต้องการบันทึกเข้าโทรศัพท์ทำไงครับนี่เลยครับเป็นรูปนี่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับบันทึกกดได้เลยครับรูปตรงนี้ครับตรงมุมซ้ายๆนิดนึงเนี่ยตรงนี้นะครับกดหนึ่งทีครับกดหนึ่งทีนี่นะครับนะก็ให้คุณผู้ชมกดแถวที่2นะครับ Save as Image นี่นะครับกดที่แถวนี้นะครับตัวนี้นะกดหนึ่งครั้ง โอเคแล้วคุณผู้ชมก็กดนี่เลย Save to Gallery หมายถึงว่าเก็บไว้ที่อัลบั้มของรูปภาพอะไรประมาณอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมแตะเลย แตะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็มีโฆษณาอะไรเราก็ไม่ต้องไปสนใจเราก็ออกไปเลยครับเราไปดูรูปภาพของเราครับที่เก็บรูปภาพของเรานั่นเองนะครับนี่ของผมเก็บที่ Photo นะครับหลายคนอาจจะเก็บที่แกลเลอรี่อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยเปิดดูกันนะครับผมเชื่อว่าใครใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็ต้องเคยเปิดดูอยู่แล้วอ่ะโอเคแตะไปที่เก็บรูปภาพเลยครับ ดูซิว่ามันยังบันทึกอยู่ไหมนะ โอเคการบันทึกนะครับเขาจะมาบันทึกที่อัลบั้มของเขานะเขาจะไม่ได้บันทึกอยู่ที่ หน้าจอโทรศัพท์ปกติในแกลเลอรี่ปกตินะครับเขาจะสร้างอัลบั้มอัตโนมัติโดยอัลบั้มที่จะเขียนว่า Pixel Lab ก็คือชื่อเดียวกับแอปเลยแอปพลิเคชันเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็แตะเข้าไปครับ นี่ครับคุณผู้ชมได้เรียบร้อยแล้วรูปที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะนำเอารูปไปใช้ได้ครับหลังจากที่คุณผู้ชมได้เห็นรูปภาพแล้วนะครับนะฮะก็คุณผู้ชมหลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ลองไปใช้เทคนิคดูนะครับนะการวางสีการวางตัวหนังสือการใช้สีของตัวหนังสือการวางรูปภาพต่างๆลองนู่นลองนี่ลองให้ชำนาญครับคุณผู้ชมไม่ได้ยากอย่างที่หลายๆคนคิดเลยในการตัดแต่งภาพนะครับใส่รูปนู้นรูปนี้นั่นเองนะครับนะก็ ขอบคุณด้วยนะครับนะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมจนถึงตรงนี้ อย่าลืมนะครับ ถ้าชื่นชอบก็กดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ แชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบว่าโอเค การตัดต่อรูปภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาภาพพื้นหลังออกให้เหลือรูปภาพเราเดี่ยวๆ หรือว่าการเขียนตัวหนังสือมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนี่นานะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ลองไปทำตามดู ถ้าทำไม่ได้ก็คลิปไปเดินหน้าถอยหลังไปนะครับทำให้ได้เลยนะครับนะผมสอนอย่างละเอียดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจขอให้ทำได้ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดทั้งหมดเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็เผื่อมีคลิปดีๆนะครับคุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมนั่นเองคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
เรื่องราวดีๆมากมาย กดไลค์กดแชร์มองนี้ กดติดตามสาระดีๆ Boy variety Channel เด้อ